เราได้ สี่สิบหกจุดเก้า ส่วนร้อย เพราะฉะนั้นตรงนี้กี่เปอร์เซ็นต์คะ
อันนี้ต้องเป็นสี่สิบเจ็ดใช่ไหมคะ
สี่สิบหกจุดเก้า ก็ได้ สี่สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ อ๋อ
โอเค แล้วอันนี้จะได้
ตีเป็นสี่สิบเจ็ดเลยไม่ได้ใช่ไหม
อ่า approximate ได้
หรือว่า
approx ถ้าถ้าถ้ามันเป็นโจทย์แบบ application อย่างเช่นข้อสี่ข้อหกอะไรข้อสี่หรือว่าข้ออื่นอย่างเงี้ยเรา approximate ก็คือตีเป็นสี่เจ็ดได้นะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าหนูจะให้หนูอยากเขียน
อ๋ออ๋อได้
สี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะ ตรงนี้หนูต้องเขียน สี่เจ็ด over หนึ่งร้อย เห็นไหม
อ๋อได้ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้หนูก็ต้องเขียน ศูนย์จุดสี่หกเก้า โอเคเนาะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ มาดูข้อสี่ ข้อสี่ทำได้ไหมคะ
ข้อสี่
ได้ทำมาไหม
ข้อสี่ B หรือเปล่าคะ
ข้อสี่ไม่ใช่ B ทำไมทุกคนต้อง ไม่ใช่ทุกคน มีอีกคนนึงเริ่มเหมือนหนูอ่ะ วันนี้เขาก็ตอบ B เหมือนกัน แต่จริงๆไม่ใช่ คือเขาเริ่มเรียนเลขวันนี้เหมือนกันนะคะ
อ๋อ
อ่า หนูคิดยังไงถึงได้ สองจุดห้าค่ะ
เอามาหา
หารกัน เอา ยี่สิบห้าหารสิบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะมาดูนะ ถ้าสมมติว่า อ่า อ่า สมมติ a store reduce reduce the price ก็คือลดใช่ไหม ไปยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะ สมมติว่าตอนนี้ราคาของ toaster มัน หนึ่งร้อย ลดไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจ่ายเท่าไหร่
เอามาลบยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหรอคะ
ถ้าสมมติว่า toaster หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ลดไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจ่ายเท่าไหร่
เจ็ดเจ็ดสิบห้าหรือเปล่า
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็ เจ็ดสิบห้า
ใช่
ดอลลาร์อะไรเงี้ยใช่ไหมคะ โอเคนะ
ค่ะ
ทีนี้เขาบอกต่อว่า sales เอ่อ the salesperson gives a customer an additional ten percent off additional ten percent off แบบนี้เราจะเจอบ่อย ก็คือลดเพิ่มไปอีกจากเมื่อกี้ โอเคไหมคะ
อืมอืมค่ะ
แล้วเขาถามว่า what is the total discount ที่ customer get โอเค ทีนี้เรามาดู เขาไม่ได้ให้ราคามา แล้วก็จะเซตที่หนึ่งร้อย มันจะได้คิดเลขง่ายๆ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือลด ยี่สิบห้า ดอลลาร์ เราจะเหลือ เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ ไอ้ เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์นี่คือ new price ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค ถัดไปจาก เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ ลดไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ลบเท่าไหร่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดสิบห้า ก็คือ เจ็ดจุดห้าไหม
หกสิบเหรอ
ไหม
ค่ะ
ถ้างงเอาใหม่ โอเคนะ
หกเจ็ดจุดห้า
โอเค เอา เอาตรงนี้ให้ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ย้อนให้ ทีนี้ถ้าเริ่มตั้งแต่ หนึ่งร้อย ใหม่นะคะ หนึ่งร้อย เนี่ย ลดไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือส่วนที่ไม่ต้องจ่ายถูกไหม
ค่ะ
จ่ายเท่าไหร่ล่ะ ก็คือจ่าย ศูนย์จุดเจ็ดห้า งงไหมคะ
ไม่ค่ะ
คะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือส่วนที่ต้องจ่าย แสดงว่า new price ของเราคือ เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ เสร็จแล้วทีนี้จาก เจ็ดสิบห้า ลดไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า สิบเปอร์เซ็นต์ คือส่วนที่ไม่ต้องจ่าย ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า หนูก็ต้องจ่าย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดเก้า ใช่ไหม ถูกปะ
ไม่ใช่สิบใช่ไหมคะ
สิบเปอร์เซ็นต์ off สิบเปอร์เซ็นต์คือไม่ต้องจ่ายนะ
อ๋อโอเคค่ะ
งงไหม ก็ก็คิดก็คิดในส่วนที่ต้องจ่ายอ่ะทีนี้
โอเคค่ะ
หนูก็กดเครื่องคิดเลขมาว่าเจ็ดสิบห้าคูณศูนย์จุดเก้าเป็นเท่าไหร่
เจ็ดไอ้ห้าสิบหกจุดสองห้า
No ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้าคูณเจ็ดห้าจิ้มใหม่เร็ว คูณ
อ๋อเจ็ดสิบห้าหกเจ็ดจุดห้า
เจ็ด หกเจ็ดจุดห้า หกเจ็ดจุดห้าแบบนี้นะคะ
ค่ะ
อันนี้คือ final price ใช่ป่ะ หกเจ็ดจุดห้า
ใช่ค่ะ
นะคะ เสร็จแล้วเขาถามหาอะไรคะ
เปอร์เซ็นต์
No
อ๋อ
เออใช่เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ของอะไร
เออ ที่ต้องจ่าย
เอ่อ what is the total discount
อ๋อ ลด
that customer is getting ถามหาอะไรคะ
ที่ส่วนลดที่ที่ที่ consumer ได้ใช่
customer ได้ใช่ส่วนลดทั้งหมดโอเคไหมทีนี้หนูดูว่าส่วนลดที่แรก ยี่สิบห้า ส่วนลดที่ที่สอง เอ่อ ก็เท่าไหร่ก็ไม่รู้อะไรเงี้ย แต่ว่าจากราคา original คือหนึ่งร้อย ตอนนี้เหลือ หกสิบเจ็ดจุดห้า ลดไปเท่าไหร่
อันนี้เป็นราคาใช่ไหมคะสามสิบสองจุดห้าใช่ไหม
ใช่ สามสิบสองจุดห้า นี่คือส่วนที่ลดไป งงไหม หนึ่งร้อยคือ original price อันนี้คือ
ไม่ค่ะ
original price ราคาเริ่มแรก ส่วน หกสิบเจ็ดจุดห้า คือลดแล้วลดอีกอะไรเงี้ย
โอเคค่ะ
อันนี้คือ original price อันนี้คือ final price นะคะ เอามาลบกัน หนูก็จะได้ส่วนในส่วนที่เราได้ลดอะหรือว่าส่วนที่เราประหยัดตังค์ไปก็คือ สามสิบสองจุดห้า โอเคไหมคะ
อ๋อโอเคโอเคค่ะ
นะ โอเค ตอบข้อ C ถัดไปข้อห้าตอบอะไรคะ
ข้อห้า
อืม
B ลบ B หรือเปล่า
What
น้อยกว่า
บอกว่าให้ใส่เอ่อให้ใส่อะไรอะ correct symbol ให้ใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าเท่ากับอะไรเงี้ยสัญลักษณ์อะไรก็ได้ตรงกลาง
ใส่น้อยกว่าไปที่ B น้อยกว่า
น้อยกว่าไปที่ B คืออย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
โอเค อ่ะ หนูลอง หนูใส่อย่างนี้ใช่ไหม เราลองเทียบดูว่าเขาบอกว่า A มากกว่า B เราลองเซตสองเลขที่ ที่ A มากกว่า B พี่จะให้ A เป็น A เป็นสอง B เป็นหนึ่งแล้วกัน ก็จะได้เข้า condition ของเขาว่า A มากกว่า B
โอเคค่ะ
สองมากกว่าหนึ่งโอเคนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เขาบอกว่าลบ
ค่ะ
A นั่นก็หมายถึงลบสองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค แล้วก็จุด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 อันนี้คือสิ่งที่ต้องเติม แล้วก็ลบหนึ่ง โอเค ทีนี้ลบสองกับลบหนึ่งมันสัมพันธ์กันยังไง
โอเคค่ะ
เขาถาม correct relationship ลบสองเท่ากับลบหนึ่งหรือว่าลบสองมากกว่าลบหนึ่งหรือว่าลบสองน้อยกว่าลบหนึ่ง
สองมากกว่าค่ะ
ลบสองกับลบหนึ่งต้องน้อยกว่าดีคะ
อ๋อเพราะว่าลบสองเยอะกว่าโอเคค่ะ
ลบสองคือ ลบสองต้องน้อยกว่าลบหนึ่งสิเพราะว่าถ้านี่เป็นเส้นจำนวน งงไหม
อ๋อโอเคค่ะ
อันนี้เป็นลบหนึ่งก็คือถ้ายิ่งลบมากมันก็ต้องยิ่ง ค่าน้อยลงงงปะคะ
โอเคโอเคค่ะ
โอเคนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคข้อห้าเคลียร์พี่เคลียร์กระดานนะเดี๋ยวพี่จะเขียนของข้อหก เขียนนะหนูจดหมดยังไม่มีอะไรต้องจดเนาะ
ไม่มีค่ะ
โอเคมาข้อหกทำได้ไหมคะ เอางี้หนูทำข้ออะไรบ้างเดี๋ยวเราจะเฉลยเฉพาะข้อที่หนูทำ
สองมีสองมีสาม ห้าแล้วก็มีเก้า
เก้าเอามาดูเก้า
เก้าสิบสองสิบสามสิบสี่
อัน เก้าสิบสองสิบสามสิบสี่
แล้วก็
โอเค อ่ะแล้วก็
สิบเก้า สิบเก้ากับยี่สิบสอง
เก้า สองโอเคมาดู ข้อเก้าเขาบอกว่าลายไหนที่ parallel กับอันนี้ parallel ก็คือคู่ขนานถูกไหมคะ
ค่ะ
คอนเซปต์ของสองเส้น linear เส้นตรงเส้นตรงสองเส้นที่มันขนานกันมันจะต้องมี m เท่ากันก็คือ slope เท่ากัน ถูกปะ
โอโอเคค่ะ
m slope หรือว่า m เท่ากับ m นะคะโอเค ที่มันขนานกับเส้นนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูก่อนว่า m ของอันนี้ได้เท่าไหร่ ถูกไหม
ค่ะ
เราต้อง arrange equation ให้อยู่ในรูปของแบบไหนคะ
ไม่เท่ากันเหรอคะแบบ
Rearrange equation ให้อยู่ในรูปของเอ่อ linear equation linear equation สมการเส้นตรงก็คือ y เท่ากับ mx บวก b แบบนี้ หนูจับไอ้นี่ให้เป็นแบบนี้
โอเค
หนูจะได้อะไร ย้ายไปเร็ว y เท่ากับ จาก positive x ตรงนี้ย้ายไปเป็น ด้านขวาเป็น negative x โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
negative x ก็ plus สิบสอง อันนี้มีอยู่แล้ว โอเคไหมเสร็จแล้วทีนี้
โอเคค่ะ
สองตรงนี้ก็ไปใส่คูณอยู่ย้ายไปหาร ลบสองงงไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคนะ เสร็จแล้วทีนี้หนูดูตรงนี้ค่ะ มันก็จะเหมือน linear equation แล้ว y เท่ากับ mx บวก b ตัวนี้คือ b โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ไม่ทันบอกนะ ไม่ทันบอกนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เรามาดูตรงนี้ค่ะ
ได้ค่ะ
เขาบอกว่าลบ x ส่วนด้วยลบสองลบ x ก็คือลบ